สวัสดีครับกาเฮงสุดหล่อเก้าเก้าห้าบาท
Welcome to Summoner's Rift.
จุดห้ามาแน่ จุดห้ามาแน่ สวัสดีครับ เอา Kog'maw มาเล่นป่าอีกแล้วนะจ๊ะ
Thirty seconds until minions spawn.
Rap is now Rap is now หลับกันหมดแล้วมั้งนี่ อยู่ๆก็ได้เล่นก็เลยอัดคลิป อยู่ๆก็ได้เล่นก็เลยอัดคลิป แล้วจะแรปทำไมฮะฮะฮิฮิ ประเด็นคือมันหลับในกันหมดแล้วใช่ไหม หลับในกันหมดแล้วใช่ไหม
Minions have spawned.
มิดหายไป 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 โห ไม่แวะด้วยนะพี่ ไอพี่เป็นคนอย่างนี้เนี่ย คอกแมวป่า คอกแมวป่า มีคนบอกว่ามันเล่นได้ เล่นได้ เราก็จะลองดู คอกแมวป่าเจอนิดาลีป่า เอาจะเอาอะไรไปสู้มันวะ ห้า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  มาแล้วมาแล้ว เอาเรียกว่ามาแล้ว คอกแมวป่า คอกแมวป่า เอามันก่อนเลยสินะ ห้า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  เล่นมันก่อน เล่นไทดาแมร์ก่อน เดี๋ยวมันเกิด มันจะวุ่นวายไม่ได้ ขอบคุณครับ อ้าว
An ally has been slain. An enemy has been slain.
เพื่อหนอนหนอนน้อย
You have been slain.
หนอนน้อยโดน <coughs> หนอนน้อยโดน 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 รู้แต่ว่าอยากฆ่ามันเท่านั้นแหละ ไปล่างต่อ ดีนะไม่แฟด เพราะถ้าแฟดก็คงเสียเปล่า ตามนั้นนะจ๊ะ หนึ่งตันเลยวะ
An ally has been slain.
What?
An ally has been slain.
What?
Has been slain.
ที่นี่หายไม่บอกเลย แย่มาก เขามีเลเวลโยเขา
Feeding time.
เข้าสิ
An enemy has been slain. Enemy killing spree. An enemy has been slain.
ทำไมไม่เข้านะครับ ต้องโทษไอ้คนขอให้เล่นนะครับคือปกติก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นป่าอยู่แล้วเลย
An enemy has been slain.
สวยงามมาก
Double kill.
ครับเออ ยิงสกัดเส้นเรื่องแล้วหนุ่มเอ้ย ตัวมันสู้ไม่ได้
Ally has been slain.
กลางหายเราไม่มีสิทธิ์รู้เลยนะครับเพราะว่า เพราะว่ามิกเขาเป็นคนแบบว่า เก็บความรู้สึกเก่ง
Shut down.
คือกลางเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เก็บความรู้สึกเก่งมากอะไรเงี้ยแบบ จะไม่บอกใครเลยอะไรเงี้ย หายเขาก็จะไม่บอกนะครับ แต่ไม่บอกทุกกรณีเขาก็แบบเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งประเภทหนึ่ง ซินด้าเขาเป็นซินด้าเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งครับคือแบบ เขาเล่นหน้าหายก็ไม่บอกอะไร เขาเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งเราต้องชมชมชมกันนิดนึงชมเขาชมเขา อย่าด่ากันเลยครับด่ากันไม่ทำให้ เล่นเกมไม่ดีขึ้นหรอกอะไร หนาวแล้ว
Has been slain. You have slain an enemy.
อะไรครับอะไร
An enemy has been slain.
อะไรครับอะไร
To be broken.
ยิงแรงกว่าเยอะเลย เรายิงแรงกว่าเยอะเลยนะจ๊ะ ตะบนจะเละเอาเนี่ย นี่ขนาดไปให้ก่อนนะเนี่ยไปปั๊มให้ก่อนนะ จริง ดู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  ดูดูป่ามันต้องไปทางไหนมา
Ally has been slain. You have slain an enemy.
โอ้เย่
An enemy has been slain.
โอ้เย่อย่างมัน บอกเลยอย่างมัน ปล่อยคลิกขวาปล่อยเซๆมันมาก ถ้ามีเลสด้วยจะเป็นอะไรที่มันมากนะบอกเลยว่า ยิงกันแบบ สะบั้นทันแหละ ยิงกันสนุกสนานนะบอกเลย
Ally has been slain.
โอ้ ว่า
Your turret has been destroyed.
An enemy has been slain. Slain.
คุณเมียอยู่แถวนี้ระหว่าง อันตรายโคตรๆบอกเลย อินเดียอยู่แถวนี้ครับน่ากลัวมากบอกเลย ก็ถอยสิครับ รู้ว่ามันแก๊งจะจะอยู่ให้มันสับดาบเล่นทำไมครับ ใช่ไหม โอ้โห โอ้ เอาให้โดนนะครับ
Enemy has been slain.
โอ้เย่ โอ้เย่ ยิงสนุกเลยยิงสนุกเลย
Your team has destroyed a turret.
โอ้เย่ยิงสนุกเลยยิงสนุก ยิงมันดีนะแต่มันมันมันหนีไม่ได้มันอ่อนแอ
An enemy has been slain.
เอาคนเดียวได้นะครับ มันไม่รู้ มันรู้ มันไม่รู้ มันรู้ มันนึกว่า มันนึกว่าเราไม่เอา แต่ต้องขอบคุณมันที่มันช่วยเรา โอโลมังกร เลนมึงทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีเลนคนอื่นเลยครับ แล้วได้มังกรด้วย ได้มังกร ได้มังกร เราควรจะสแกนได้แล้วเนาะ ใช่ไหม กาวม่วงไปปักให้กัน ไม่รู้ว่าป่าเขาต้องซื้ออะไรกันบ้าง เคยแต่ปักวอร์ดไว้เลย
An ally has been slain.
อีกแล้ว ไซร่า
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Killing spree. An enemy has been slain.
บัฟเขาให้
You have slain an enemy.
โอ้เย่
You have slain an enemy.
โอ้ เย่โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ แค่คลิกขวานะ
Your team has destroyed a turret.
เปลี่ยนมากบอกเลย เล่นได้เหมือนกันนี่หว่านึกว่าไม่ได้ อยู่ดีก็ตื่นมาเล่นนะเนี่ย เพื่อมวลมนุษยชาติเลยบอกเลย เราทำเพื่อทุกคนนั่นเนี่ย ทุกคนเลยเหรอคนเดียวที่ขอ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย หมายถึงไม่ได้หมายถึง Kog'Maw เล่นยากครับหมายถึง ป่าเนี่ย ยาก เอาไปยืนเลนซะยังจะดีกว่า เอาไปยืนกลางเรายังจะเข้าใจเกมมากกว่า มันเป็นความสามารถของแต่ละคนว่าแบบเคยเล่นอะไร ก็ห้ามกันไม่ได้เนาะ Now แหละ ต้องสแกนใช่ไหมซื้อมาไม่สแกนนี่เออเป็นป่าที่ไม่ดี Wrap it now wrap it now
Team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
ยิงไม่ทัน ยิงไม่ทันยิงไม่ทัน ดูความเร็วดูความเร็ว โอ้ god
Team has destroyed a turret.
God oh yeah come on man ที่ทำไมใช้ด้านข้างไม่ได้ไม่รู้มานาไม่พอมั้ง
Your team has destroyed a turret.
ว้าว น่ากลัวจัง น่ากลัวสุดๆเมื่อกี้ ถ้าโดนมันรวบนะตายแน่นอน เสียชีวิตแน่ๆอ้าว ไม่เห็น เป็นหนอนไปสิเรา กันโคตรแรง
Enemy has been slain.
กอดไลแล้ว เราเป็นแค่ตัวตัวเสือกครับ เราไม่ได้มีผลอะไรกับทีมเลยเราเป็นแค่ตัวเสือกตัวนึง เราให้เราเสือกเราก็เสือก เรามีหน้าที่เอามังกรครับนี่คือหน้าที่ของ สแกนเอาไหมไม่ได้ใช้เลยเพราะใช้ไม่เป็น เศร้ามาก คือหลักๆคือสารภาพบาปนะครับว่าเล่นป่าไม่เป็นจริงๆ แต่คนขอให้เล่นป่านี่ถามสักคำนะ คือฟาร์มเป็นไหมมันก็ไม่เป็นครับ แล้วเราก็ได้ เกิดกันหมดแล้วเราไม่จำเป็นแล้วอะไรเงี้ย อ๋อ ปล่อยได้เลยครับไม่ต้องดูมังกร ถ้าดูตัวเรามันจะยิงไวมากครับ โอ้ โรโรมังกร ว้าว โดนหอก <laughs> อ้าวโดดไม่ข้าม โดดไม่ข้าม <laughs> ทำไมมัน ทำไมมันโดนเทตายแล้วปะ เออต้องเอาจับเกี่ยวจริงๆ เอาดูเลือดดีกว่าเราอยากดูเลือด เรามีเลือดเกิดบ้าง คือถ้าใครจะให้ ให้เกมเมอร์เล่น ให้เกียนตัวนี้เล่นป่าเนี่ยบอกเลยว่าเป็นความซวยของทีมนั่นแล้ว คือแก๊งก็ไม่แก๊ง บัฟไม่ให้ด้วย ทุกอย่าง <laughs> ไม่ดีนะครับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ไม่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งยวด บัฟไม่แจกอ่ะ ไม่แก๊งด้วย ไม่ช่วยไม่แทงไม่ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ ป่าตัวเนี้ย คลิกขวาแล้วปล่อยมืออย่างเดียว โอ้เย่ โอ้เย่
Have slain an enemy.
โอ้เย่ ตาย ไปเถอะ
Legendary.
ตายไปเถอะ มันพาเราได้ไปถึงจุดๆนั้นเลยเนี่ยออกให้ได้ ออกให้ได้ เลือดก็ไม่ดูด
Executed.
อ้าว <laughs> เราไม่ต้องใช้มานาเยอะครับเราใช้มานาในการกดท่าวิ่งเร็ว
Double kill.
เอาแล้ว no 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 อย่าอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะไม่สู้ ไม่สู้คน ขอแล้วกันเลสเจ้า โอ้โห แรงไหมครับแรงนะครับ ยิงมันจะโกรธไหมเนี่ย มันโกรธแน่นอนอะ ไม่ใช่มันจะโกรธหรอกมันโกรธแน่นอนอะ โอ้ยิงแบบยิงเร็วมากครับเคลียร์ minion ได้ไวมากครับเคลียร์ minion ได้ไวกว่า กว่าหลายๆแชมเปี้ยนเลย ที่เราเล่นได้เพราะว่ามันมันมีตัวชนแล้วไง มีคนชน ทำไมป่าไม่มาเอาไปเลยนี่คือตัวอย่างป่าที่ไม่ได้เรื่องเลยอะ น่าสงสาร ยิงยับยิงยับยิงให้ยับ ยิงให้ยับ เอาให้ตัวเบี้ยวไปเลย
Rampage.
กด W นะครับเดี๋ยวจะปล่อยเมาส์ให้ดูกด W ที่ขวาครับ แรงมาก ทั้งแรงและเร็วครับไม่ได้เร็วอย่างเดียว แรงด้วย
Your team has destroyed an inhibitor.
ดูมันซอยดิ
Team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Welcome to the jungle.
โอ้ my god โอ้ my god <laughs> น่ากลัวกันจังเลย
You have slain an enemy.
Welcome to the jungle เล่นได้นี่หว่านึกว่าเล่นไม่ได้ ไอ้คนท้ามานี่ก็แบบ ก็คือไอเทมหลักก็คืออย่างเดิมครับ แต่ Kog'Maw ป่าจะยิงได้เร็วกว่าตรงที่มัน มันออกของป่าไอ้ลืมชื่อละไอ้ที่มันทำให้ยิงเร็วๆเมื่อกี้ที่เราซื้อไปอ่ะยิงเร็วๆมากแล้วก็ อ่า Red Blade อีกอันหนึ่งจบเลย แต่เลนมันก็จะเละแต่เลนมันจะแรงกว่า เพราะว่ามันมันจะสตาร์ทที่ Red Blade ใช่ไหมเลนมันก็จะเจ๋งกว่า ตรงนี้แหละ ที่ที่ป่าทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็ประมาณนี้แหละครับ ไปนอนต่อแล้วนะตื่นมาเล่นให้สะดุ้งตื่นเพราะว่าฝันว่าแบบมีคนบอกว่ามาเล่นได้แล้วนะ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย อ๋อปวดแหละ